สวัสดีครับ วันนี้ก็มากู้ลอบเหมือนเดิมนะครับ เป็นวันที่ 4 นะครับ ที่หลังจากที่เราได้ซื้อลอบแล้วก็มาดักเลยนะครับ เมื่อวานได้ปลานิลนะครับ ตัวใหญ่หน่อย วันนี้มาดูกันครับว่าจะได้ปลาอะไรเพิ่มไหมครับ หรือว่าไม่ได้เลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็ลองเอาผักบุ้งมาสุมๆทางเข้าออกน้ำนะครับ ตอนแรกมันจะโล่งๆไปนะครับ ลองดูครับ อันนี้ก็ถ้ามีติดปลาก็คงตายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันไม่มีช่องอากาศนะครับ เดี๋ยว เอ้ยครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ เห็นขาวๆแล้ว ตายอยู่นะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ วันนี้ปลานิลติดแล้วครับ นี่ครับ มีปลานิลปลากระดี่ แล้วก็มีปูหนึ่งตัวปูตายแล้วนะครับ โอเค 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 โอเคครับ ไปดูลอบลูกที่ 2 ต่อครับ นี่นะครับ ก็เป็นลอบลูกที่ 2 นะครับ ก็ดักที่เดิมเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราเอาผักเนี่ยเอาผักบุ้งมาโปะด้านหน้าครับ ทางเข้าครับ ตอนแรกมันโล่งไป เดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีปลาเข้าบ้างหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ลอบลูกนี้ติดแต่ปูนะ ทุกครั้งเลย แล้วก็พวกปลาเล็กเนี่ยปลากระดี่อย่างเงี้ยครับ โอ้โห เล็กจัดปู กระดี่ หอยมาที่ โอเค อ่ะ ก็สรุปเหมือนกับเมื่อวานเลยนี่ครับได้ปลานิลตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ปูนะครับ โอเคยังไงคลิปนี้ก็ การเก็บกู้ลอบวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่ครับ ใครสนใจก็อยากจะซื้อลอบไว้ดักทำมาหากินก็ลองดูในคลิปนะครับ มีตะกร้า มีช่องทาง Shopee อยู่นะครับ ขอบคุณครับ